สวัสดีครับ ตามตัวหนังสือวิ่งนะ ครบเครื่องเรื่องสื่อ One Click นะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่วงจร iPhone 13 ถึง 13 Pro Max นะครับ ผมได้มาแล้วแล้วก็ได้ทำสื่อเตรียม อัปเดตนะใน เส้นทางของจุดวัดไฟต่างๆใน One Click นะฮะแล้ววันนี้ก็มีอัปเดตเพิ่มขึ้นมา ก็คือเมาส์ชี้มีคำอธิบาย นะ ที่มันครบเครื่องหมายถึงว่า สมาชิก One Click เนี่ยจะได้ทั้ง การเข้าใช้งาน One Click นะครับการได้ เข้าใช้วงจร นะครับการได้เรียนรู้หน้าที่การทำงานของอุปกรณ์ทุกเม็ด บนแผงวงจรนะโอเคเดี๋ยวผมยกตัวอย่างในส่วนของเมาส์ชี้มีคำอธิบายก่อนที่จะไล่เรียงไปถึง เส้นทางของจุดวัดไฟใน One Click แล้วก็ วงจร นะ อันนี้ก็จะเป็น เมาส์คลิกไดแกรม นะก็ สมาชิก One Click ก็สามารถโหลด เข้าไปใช้งานได้อยู่แล้วนะครับนำเมาส์ไปชี้ บนเส้นทางไฟต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ VBAT VDD main นะฮะ VDD boot นะแล้วก็รวมทั้งเส้นทางไฟพวกไฟบัคต่างๆนะ พวกนี้นำเมาส์ไปชี้แล้วก็สามารถคลิกนะฮะคลิกเข้าไปลิงก์ใน One Click ได้เลย นะฮะแล้วอีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ในส่วนของ เมาส์ชี้ บนอุปกรณ์ นะบนแผงวงจรนะครับ ก็คือ ภาพนี้นะเพียงนำเมาส์ไปชี้นะฮะบนอุปกรณ์ต่างๆนี้เราทำไปหลายภาษาทั่วโลกนะครับ โปรแกรมนี้นะฮะแนะนำให้เปิดกับ Firefox Compatible นะฮะ หรือ Firefox Portable ซึ่งก็ สามารถที่จะย่อและขยายได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอัปเดตล่าสุดนะ อุปกรณ์บางตัวที่ ไม่มีแต่ไม่ได้มีคำอธิบายตอนนี้เราเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายเลย นะครับโดยเฉพาะตัวเล็กๆนะตัวเล็กๆที่ไม่ใช่ตัว resistor หรือ capacitor นะ ที่เป็นตัว IC แล้วกัน นะครับอันนี้ก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหลายจุดรวมทั้งพวก คำอธิบายย่อยๆนะ ย่อยๆบน connector นะครับอันนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมานะว่า connector แต่ละตัวนี้ มีเส้นทางเกี่ยวกับอะไรบ้างนะบางตัวไม่ได้มีเฉพาะเส้นทาง ที่เป็นจุดเดียว ก็คือเป็น multi-function หรือหลากหลายหน้าที่ใน connector เดียวกันนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเป็น connector ของชุด Wireless Charge ซึ่งก็รวมทั้งเส้นทางของสวิตช์เปิดปิด นะสวิตช์เพิ่มลดเสียง แล้วก็สวิตช์ปิดเสียงเล็กเข้าด้วย นะครับแล้วก็สามารถลิงก์เข้าไปในคลิกใน One Click เข้าไปจุดวัดไฟใน One Click ได้อีก นะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเนี้ยอย่างตัวเนี้ย Dogflex นะครับ Dogflex เนี่ยก็มีเส้นทางของวงจรชาร์จ เส้นทางของลำโพงด้านล่างเนาะเป็นเส้นทางของไมค์หลัก เส้นทางของไมค์ตัดเสียงรบกวน แล้วก็เส้นทางของการ sync คอมนะ sync iTunes อะไรต่างๆนะฮะรวมทั้งชุด Accessory Connector ด้วยนะตรวจสอบอุปกรณ์เสริมต่างๆนะพวกนี้ อันนี้คือจุดที่เป็นสื่อ เมาส์ชี้มีคำอธิบายที่ผม อัปเดตให้ล่าสุดนะครับ นะเดี๋ยวผมจะโยนลิงก์ขึ้นไป สมาชิก One Click ก็สามารถเข้าไป คลิกเพื่อ อัปเดตข้อมูลใหม่ๆได้นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้จะประโยชน์ของเมาส์ชี้เนี่ยอย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยพวกไฟต่างๆเนี่ยเราสามารถคลิกเข้าไป คลิกเข้าไปแล้วเข้าไปดูจุดวัดไฟได้เลย นะครับเนี่ยพวกนี้ พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บนะถ้ายังไม่ได้ล็อกอินก็ล็อกอินนะฮะแต่ถ้าล็อกอินแล้วก็สามารถที่จะ เข้าไปดูต่อเนื่องได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้ นะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ปลีกย่อยที่ผมกล่าวถึงนะเป็นไฮไลท์เลยสำหรับวันนี้ก็คือ เส้นทางไฟต่างๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะ เรามาดูไฟหลักนะครับที่มีผลกับเรื่องการดูวงจร นะไฟนี้เป็นไฟที่ถือว่าเป็นไฟที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราเอา เมาส์ไปชี้บนเส้นทางไฟเนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าไฟนี้เนี่ยวิ่งเข้าไปใน อุปกรณ์ปลายทางมากมายเลย ตั้งแต่ภาคหลักภาคแอปพลิเคชันไปจนถึงภาค baseband เลย อุปกรณ์มากมายเลยที่เป็นแถบสีฟ้า นี่คือภาค baseband นะครับหรือภาคRF นะฮะส่วนอุปกรณ์ที่ไม่ใช่สีฟ้านะครับอันนี้ก็คือภาคแอปพลิเคชันหรือภาค AP เรากลับมาที่สื่อ One Click นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดวัดไฟ นะจุดวัดไฟซึ่ง เราได้เห็นรายละเอียดต่างๆมากมายนะ ได้เห็นเส้นทางของ C และเส้นทางที่ผมทำอนุกรมเป็นเส้นต่างๆไว้นะเราไม่ต้องคลิกหลายครั้ง เราคลิกครั้งเดียว มันก็จะวิ่งเข้าไปในอุปกรณ์ปลายทางครบทั้งหมดเลย นะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะก็คือ เมื่อนำเมาส์ไปชี้ที่ปุ่ม Extra นะครับแน่นอนตรงนี้เนี่ยมันจะมีไดแกรม เนาะไดแกรม เป็นภาพนิ่งนะฮะอันนี้คนละอันกับไดแกรมที่เป็นเมาส์ชี้ อันนี้ก็จะบอกรายละเอียดว่าไฟที่เรากำลังเข้ามาดูเนี่ยมันวิ่งเข้าไปใน IC อะไรบ้างแต่ละตัวเนาะ วิ่งเข้าไปในอุปกรณ์แต่ละตัวมีชื่ออะไรบ้างนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะฮะอุปกรณ์เหล่านี้ มีคำอธิบายอย่างละเอียดนะครับยกตัวอย่างนะฮะ UAPTU UAPTL เนี่ย นะฮะเพียงเรา นำเมาส์ไปชี้ที่ อุปกรณ์เหล่านี้นะครับเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่า UAPTL คือตัวอะไร นะ UQET คือตัวอะไรนะครับแล้วก็ ถ้าเอาเมาส์ไปชี้ที่มุมขวาก็จะบอกว่า ตัวนี้ นะตัวนี้เนี่ย ก็เป็นตัวเขาเรียกว่า ET เนี่ยนะฮะก็คือตัว envelope tracker นะครับ แล้วก็ในรายละเอียดนะถ้าเราอยากรู้มากกว่านี้ก็จะมีคำอธิบายปลีกย่อยอีก หรือตัวนี้นะ UAPTU เนี่ยเราเรียกว่า Average Power Tracking นะฮะแล้วก็อยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะก็นำเมาส์ไปชี้เนี่ยจะสังเกตว่ามันอยู่ตรงมุม อยู่ตรงนี้ นะอยู่ตรงนี้ทำงานสัมพันธ์กับตัวอุปกรณ์ที่เรียกว่า diversity เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องกังวลนะว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่ เราไม่รู้จัก นะเราสามารถเข้าถึง รายละเอียดปลีกย่อยได้มากมายเลยนะและ เดี๋ยวเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ตรงปุ่ม Extra นะฮะ จะมีวงจรอันนี้คือไฮไลท์ที่ผมจะมาคุยวันนี้เลย นะเราสามารถคลิกเข้าไปนี่คือวงจรแท้ๆของ iPhone 13 นะครับนะตอนนี้ผมมีทั้ง 13 13 Pro และ 13 Pro Max อยู่ในมือ นะ วงจรเฉพาะ วงจรของ iPhone 13 นี้นะฮะ มี ในเส้นทางไฟ VDD main เนี่ย จะมีทั้งหมด 39 หน้าวงจร จาก 140 กว่าหน้า โดยประมาณนะฮะโดยประมาณ 140 กว่าหน้ามีเฉพาะไฟ VDD main 39 หน้า เนาะเราก็สามารถคลิกเครื่องหมาย บวกเพื่อขยายเนาะเส้นทางไฟต่างๆได้อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลที่เข้ามาดู เนาะแล้วก็นี่คือเส้นทางไฟที่วิ่งเข้าไปในขา IC ต่างๆนะครับที่สำคัญเลยนี่เป็นไฟล์ PDF ที่สามารถค้นหา ใน One Click ได้นะเพียงแค่นะครับนำเมาส์มาชี้ที่บริเวณเส้นทางไฟนะยกตัวอย่างนะฮะตรงนี้เป็นไฟชื่อ PPVDD main เดี๋ยวผมเปิดแว่นขยายดูนิดนึง นะครับนี่คือชื่อของไฟที่ชื่อ PPVDD main นะเรานำเมาส์มาชี้ที่ข้างหน้านะครับดับเบิลคลิก ดับเบิลคลิกที่หน้าไฟตรงนี้ สังเกตว่าพอเราดับเบิลคลิกปุ๊บจะเป็นแถบสีฟ้าขึ้นมาเนาะ ตรงนี้ให้เรากด Ctrl C นะครับ Ctrl C หรือคำสั่ง Copy นั่นเอง นะแล้วก็ ข้างบนนี้จะมีจุด 3 จุดอยู่ นะหรือใครจะใช้shortcut Ctrl F ขึ้นมาเลยก็ได้ หรือกดตรงปุ่ม 3 ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ คลิกคำว่าค้นหา ก็จะปรากฏ การค้นหาที่หน้าเอกสารเนาะเราก็ Ctrl V นะ ไฟล์ทั้งหมดที่เป็นไฟล์ที่ชื่อ ppvdd main จะมี 90 จุด เพราะฉะนั้นเราจะคลิกให้ครบทุกเส้นทางไฟ เราต้องคลิกถึง 90 ครั้ง นะฮะนี่คือถึงจะครบเส้นทางไฟ VDD main ใน iPhone 13 นะอ่ะลองดูนะฮะ เราก็คลิก คลิกไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย อันไหนที่มีชื่อซ้ำกันมันก็จะเป็นแถบ นะจะเป็นแถบเหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องคลิกถึง 90 90 ครั้ง นะใน 39 หน้าเนี่ย อย่างน้อยเราได้รู้อะไรครับ ได้รู้ว่า อยากรู้ว่า U 3003 ซึ่งมีไฟ VDD main วิ่งเข้าไปเนี่ย เนาะมันอยู่ส่วนไหน นะมันอยู่ส่วนไหนของวงจร ส่วนไหนของบอร์ดก็ เราก็สามารถใช้เมาส์ชี้บน IC บนบอร์ดได้เลยนะครับแล้วก็เราก็คลิกอีก มันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ ในเส้นทางไฟที่เป็น VDD main นะครับอันนี้ขยายได้นะ ขยายได้นะครับ คือขยายเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียขยายคือดูได้ชัดเจนแต่ บางทีพอขยายแล้วเราจำตำแหน่งภาพรวมไม่ได้ ก็ต้อง ลดขนาดลงมาบ้าง ขยายบ้างเนาะเพิ่มบ้างลดบ้างตามขนาดที่ต้องการโฟกัสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางของ U 4000นะตัวนี้ นะครับถ้าเราอยากรู้ว่า U 4000 อยู่ตรงไหนก็ไม่ยุ่งยากครับ เนาะแค่เรามีสื่อเมาส์ชี้ นะฮะสื่อเมาส์ชี้เราก็เอาเมาส์ไปชี้ที่บริเวณ U 4000 ก็จะบอกว่า IC ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร แค่นั้นเองนะ เดี๋ยวเราก็กลับไปดูที่ การค้นหาอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งนะตัวนี้ U 4002ดู U 4002 ซึ่งตัวนี้นะก็จะเป็น IC ตัวใหม่ๆ ที่ มีใน iPhone 13 นะ มันก็ทำหน้าที่ผลิตชื่อไฟ ที่แปลกๆขึ้นมาเนาะ เป็นไฟที่เรายังไม่เคยได้ยินมาก่อน เช่น PP VDD SNS BPIC ถ้าเรารู้จักไฟนี้เนี่ยเราไป iPhone 14 15 ได้ไม่ยากเลย เพราะว่าในรุ่นเหล่านั้นก็จะมีไฟชื่อนี้อยู่ นะครับอยู่ตรงไหนเนาะไฟนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ ไฟนี้นะครับ PP VDD SNS B PIC นะซึ่งแน่นอนนะมันจะมีความสัมพันธ์ของ IC มี inductor coil อยู่ หลายตัวนะครับ แล้วก็ มี IC ตัวนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เป็นจุดหนึ่งที่จำเป็นต้องวัดไฟ นะมีผลกับการผลิตไฟ VDD main ด้วย นะ โอเค เดี๋ยวเราคลิกต่อนะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะ ถ้าเราอยากรู้ U 4002 เนาะอยากรู้ว่า U 4002 อยู่ตรงไหน ก็ไม่ยุ่งยากเราก็ เปิดเมาส์ชี้มีคำอธิบาย นะ อยู่ตรงนี้ U 4002 นะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้มีรายละเอียดบอกนะครับว่า เพิ่งเริ่มมีใน iPhone 13 ขึ้นไปเนาะ iPhone 12 ไม่ต้องไปค้นหาไม่มี นะฮะเพิ่งจะเริ่มมีใน iPhone 13 เดี๋ยวเราก็ไปดูวงจรกันต่อ อันนี้คือเราเปิดผ่าน One Click นะครับ นะเป็นไฟล์ PDF ที่สามารถค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้ นะ แล้วก็นี่คือวงจรแท้ๆของ iPhone 13 นะผมมีทั้ง 13 13 Pro 13 Pro Max จะมีจุดแตกต่างกันอยู่ประมาณไม่กี่จุดนะครับ แต่จุดที่แตกต่างเนี่ยมันจะมีผลกับการเข้าไปดู เส้นทางของอุปกรณ์ปลายทางที่มีเพิ่มขึ้นมา อันนี้สำคัญเนาะจุดไหนที่มันมีการอนุกรมอย่างวงจรนี้เป็นตัววงจรผลิตไฟ VDD Boost นะครับ PP VDD Boost ซึ่งก็มีเส้นทางไฟค่อนข้างเยอะ นะถ้าเราอยากรู้ว่า PP VDD Boost นะฮะ วิ่งเข้าไปในอุปกรณ์ตัวไหนบ้างนะก็ไม่ยุ่งยากนะครับ นี่คือ PP VDD Boost วิ่งเข้าไปทั้งภาคแอปพลิเคชัน แล้วก็ภาค AP นะวิ่งเข้าไปใน IC Power นะวิ่งเข้าไปในตัว IC Baseband ที่เป็น แถบสีฟ้าทั้งหมดที่เห็นอยู่หลายตัวเลยนะครับ ไฟสำคัญสำคัญ เนาะวิ่งเข้าไปพวก วง ทานโทษครับวิ่งเข้าไปในวงจร regulator ของกล้องด้วยอะไรด้วยเนาะ อันนี้เราก็ตรงนี้ก็สามารถคลิกได้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปจุดวัดไฟใน one click ที่เป็นไฟPP VDD Boost เลย นะครับ ก็ อันนี้ก็อำนวยความสะดวกค่อนข้างจะเยอะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไฮไลท์ตอนนี้คือ วงจรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวงจรกันต่อ นะจุดไหนที่มีการอนุกรมเป็นแถบสีเขียวผม ก็จะทำเป็นแถบไว้ให้นะ ก็เพื่อความสะดวกนะครับเนี่ย ที่เป็นแถบสีเขียวนะ เนี่ย แถบสีเขียวซึ่งแน่นอนตัวนี้ U 4003 เป็น IC ผลิตไฟ PP VDD Boost นะฮะแล้วก็จะมี L มีแถบแดงกับเขียว นะครับแถบแดงกับเขียวถ้ากลับไปดูที่วงจร นะ เราก็จะเห็นแถบแดงกับเขียว เนี่ยแถบแดงกับเขียวอยู่ตรงนี้ ก็ได้ไล่เลียงเส้นทางไฟได้รวดเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งหรือเราจำหน้าได้สมมติว่าเรากำลังดูวงจรอยู่ที่หน้า24เนาะเราก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนหน้าไป24ตรงนี้ได้เลยนะครับที่แถบล่างเนี่ยเราพิมพ์คำว่า24กด enter 1ครั้ง มันก็จะมาที่หน้า24เลย นะเราก็ได้รู้ว่าไฟ VDD main วิ่งเข้ามาใน IC ที่ชื่อ NFC นะ Near Field Communication นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความสะดวกถ้าคนใช้บ่อยๆนะครับคนที่ศึกษาหาเส้นทาง แล้วก็ แน่นอนนะฮะแค่ C ตัวเดียวในลายไฟ VDD main ช็อตเนี้ยถ้า C ตัวนี้ช็อตแค่ตัวเดียวก็จะส่งผลให้เครื่องเปิดไม่ติดเลย นะ เราสามารถค้นหาได้ จนครบทุกเส้นทางไฟนะครับอันนี้ผมขอไปเร็วๆแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเราอุ่นใจได้แล้วนะครับว่า เรามีวงจรของ iPhone 13 ให้ค้นหาอย่างละเอียดแล้วก็มี IC ใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาใน iPhone 13 ที่หลายคนยังไม่รู้จัก แต่มีแล้วใน iPhone 13 เริ่มมีแล้วนะครับแล้วก็ IC ตัวใหม่ๆนี้มันจะมีอยู่ใน iPhone 14 ถึง 15 ด้วยและขณะที่ผมทำคลิปวิดีโอนี้นะฮะ อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็เชื่อว่า iPhone 16 คงจะออกมา เนาะ ถ้าเราทิ้งห่างเทคโนโลยีไป เนาะแน่นอนทุกอย่างมันก็จะ ส่งผลกระทบกับการสร้างรายได้ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางสำหรับที่เป็นตัวเลือกในการเข้ามาหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยก็มีผมคนเดียวตอนนี้ที่ทำในลักษณะแบบนี้อยู่นะ อันนี้ก็คือขาของ interposer จริงๆแล้วขาของ interposer นี่สำคัญมากๆนะครับขาพวกนี้อยู่ตรงไหนขาพวกนี้ก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงขาพวกนี้ นะมันจะมีฝั่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนาะในวงจรอาจจะมีแต่ในสื่อของบางสื่อเช่นสื่อของเมืองจีนอาจจะไม่มี เราต้องคลิกเข้าไป นะครับบางทีเราไม่รู้ว่า จุดนั้นคืออะไรแต่อันนี้มันจะมีเพิ่มขึ้นมาเนาะเพิ่มขึ้นจุดที่เพิ่มขึ้นมานะฮะมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้คือ ฝั่งที่เป็นฝั่ง ที่เป็นฝั่ง North นะครับฝั่ง North คือฝั่งเหนือ นะฝั่งเหนือเดี๋ยวผมชี้ให้ดูแล้วกัน อันนี้คือขาของ Interposer นะฮะ Interposer เนี่ยจะมีทั้งฝั่งที่เป็นแอปพลิเคชันและก็ฝั่ง RF นะตรงนี้ที่เราเห็นอยู่นี้คือฝั่งแอปพลิเคชันจะมีคำว่า AP อยู่ นะครับAP อยู่แล้วก็จะมีฝั่งที่เป็น RF ฝั่งที่เป็น RF เนี่ยจะมีคำว่า RF กำกับไว้อยู่ ขออภัยนะครับเวลาขยายภาพอันนี้ก็เป็น แว่นขยายแบบหยาบๆเนาะ อันนี้ก็คือฝั่ง RF เพราะฉะนั้นฝั่ง RF เนี่ยมันจะมีชื่อเช่น VDD main APTL นะครับอย่างเนี้ยเราเห็นมี2ขาพวกนี้นะฮะมันก็จะไปอยู่2ขาตามแถวพวกนี้ เนาะตามแถวพวกนี้2ขา นะหรือ มี หลายๆขาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย1 2 3 4 2 4 6ขาพวกนี้นะ บางทีมันก็ไปอยู่ตามแถวพวกนี้1 2 3 4 5 6 6ขาพวกนี้ นะมันจะมีชื่อกำกับนะครับจะมีชื่อกำกับว่าอันนี้คือฝั่งเหนือนะหรือ4ขาตรงนี้ที่เป็น QET เนาะ QET ก็จะเป็น envelope tracker นะพวกนี้นะฮะ ก็จะเป็น4ขาที่เห็นอยู่ก็จะเป็นพวกนี้ นะ พวกนี้ หรือไม่ก็ อยู่ที่จุดพวกนี้ นะนี่คือ envelope tracker นะครับเนี่ย4ขาพวกนี้ อันนี้คือจุดที่ผมเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ ซึ่งวงจรเนี่ยจะช่วยให้เราเข้าใจเส้นทางได้ง่ายขึ้นเนาะเวลาเราจะ เข้าไปซ่อมโดยตรงหรือไม่ว่าคุณจะทำย้ายบ้าน เปลี่ยนบอร์ดอะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าเข้าใจวงจรก็จะยิ่งเข้าใจเส้นทางว่าจุดไหน เข้าไปเก็บรายละเอียดได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ค้นหาต่อไปนะสังเกตนะฮะอันนี้เราคลิกค้นหาไปได้เรื่อยๆนะครับ นะไปได้เรื่อยๆนะ แล้วก็จะมีสักฝั่งที่เป็นพวก WLAN ด้วย Mesh Wi-Fi นะฮะก็จะมีชื่อที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย WLAN RANG อะไรต่างๆพวกนี้เนาะมี2ขาพวกนี้มันก็จะวิ่งเข้าไปใน เส้นทางที่เป็นส่วนของ Wi-Fi โดยตรง นะครับอันนี้คือขาของ Interposer นะฮะซึ่งตรงนี้เรากำลังดูอยู่ที่เป็นฝั่งที่เรียกว่า RF หรือ มันจะมีทั้งฝั่งที่เป็นแอปพลิเคชันแล้วก็ฝั่งที่เป็น RF นะฮะ รวมทั้งฝั่ง North ฝั่งเหนือนะตรงนี้เป็น WLAN นะฮะ Mesh Wi-Fi อันนี้ก็คือเส้นทางที่เป็นแถบสีแดงนี้คือเส้นทางที่เป็น ไฟ PPVDD main เนี่ยอย่างไฟ PPVDD main ถ้ามันมีเพิ่มขึ้นมาแสดงว่ามันมีเส้นทางเนี้ย จ่ายเน้นให้กับอุปกรณ์เฉพาะก็คือตัวนี้ก็คือ IC Power ภาค Baseband แล้วเขาก็จะมีไฟชื่อกำกับขึ้นมาว่า Baseband PMU นะครับ PMU ก็คือ Power Management Unit อันนี้ก็คือจริงๆมันก็คือไฟ VDD main นี่แหละแต่ มีเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ เห็นรายละเอียดชัดเจนขึ้นว่าไฟเนี้ยมันจะต้องจ่ายให้กับตัว IC Power ภาค Baseband โดยเฉพาะ อันนี้ก็เป็นไฟ ที่เป็น APTL นะครับ คือผมจะมีไล่เส้นทางทุกไฟแล้วเราจะเห็นเส้นทางไฟแบบอย่างละเอียดเท่าที่มีมาเลย นะครับ อันนี้ นะอย่างจุดนี้นะฮะเห็นไหมเราทำเป็นแถบ สีม่วงอย่างเงี้ยนะครับสีม่วงอย่างเงี้ยเนาะสีชมพูอ่อนนะครับ นะวิ่งผ่าน L ตัวนี้วิ่งเข้าไปใน UQVT เนี่ย นะในบอร์ดเราก็จะเห็นว่าเนี่ยวิ่งเข้าไปในจุดแถบที่เป็นสีชมพูนะครับหรือแถบที่เป็นสีโอโรสนะสีส้มประมาณแบบนี้ นะเราก็จะเห็นว่า มันก็จะวิ่งเข้าไปในแถบที่เป็นสี ส้มที่เป็นแบบนี้ นะ อันนี้คือผมทำให้เรียกว่าเอาไปเปรียบเทียบกับวงจรกับบอร์ดกับภาพบนอุปกรณ์อะไรต่างๆได้มากมายเลยถือว่าเป็นการทำให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว นะครับ โอเคตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ ที่เป็น 5G นะครับ5G สังเกตไม่ยากนะอุปกรณ์ก็จะมีชื่อ MM wave หรือ millimeter นะฮะ millimeter wave นะครับเดี๋ยว เวลาเข้าถึงจุดพวกนี้ผมก็จะอธิบายอย่างละเอียดเนาะอันนี้คือ present ให้เห็นเส้นทางนะครับยังไม่ได้ลงลึกว่าอุปกรณ์แต่ละตัวทำหน้าที่อะไร เนาะเอาเป็นว่า นะครับเอาเป็นว่าเราได้เห็นเนาะ เราได้เห็นเส้นทางที่ สามารถค้นหานะอันนี้เป็นไฟล์ PDF ต้นฉบับแล้วนะ อันนี้ผมเมื่อกี้ผมเปิดผ่าน One Click นะครับแต่อันนี้ไม่ได้เปิดผ่าน One Click ละ นะอันนี้เปิดผ่าน ไฟล์ PDF ในคอมแล้ว นะก็ค้นหาได้ ในคอมนี้ค้นหาได้สบายอยู่แล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นใน One Click เนี่ย ก็ค้นหาได้อย่างรวดเร็ว นะในคอมก็ค้นหาได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ แต่ผมขอสงวนสิทธิ์ในคอมนะฮะ นะผมจะเอาขึ้นเฉพาะใน One Click เท่านั้น นะ ผมมีวงจรครบแล้วนะครับตอนนี้ก็ทยอยอัปเดตจุดวัดไฟต่างๆควบคู่กับ วงจรใน เส้นทางไฟที่ เฉพาะ ของ One Click โดยตรงนะฮะ โอเคอันนี้ก็ดูกันไปเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ย้ำนะฮะนี่คือวงจรแท้ๆที่ค้นหาได้สำหรับ iPhone 13 จนถึง 13 Pro Max นะ โอเคผมไม่รบกวนเวลาแล้วนะครับนะถ้า คนที่ มีคำถามเข้ามาพอดีเนาะ มีข้อความขึ้นมาว่าแล้วคนที่สมัครมาช่วง99บาทได้ใช้งานมันได้นะครับ99บาทเนี่ยได้เท่ากับคนที่สมัครมา900เลยเพราะฉะนั้นคนที่สมัคร99บาทเนี่ยโคตรได้เปรียบเลย เนาะได้เท่ากันกับคนที่สมัครมา900บาทหรือ 1,000 บาทเลย เนาะเพราะฉะนั้นเวลาผมเปิดโปร รีบนะรีบเลยเพราะมันเป็นประโยชน์ระยะยาววันนี้อาจจะไม่ได้ใช้อีก3เดือนอาจจะ หันมาใช้งานหรือมาเรียนรู้ นะมันก็จะเป็นประโยชน์ที่ เป็นจุดเริ่มต้นที่ถือว่า โคตรถูกจริงๆนะครับแต่โปรนี้หมดไปแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นราคาเต็มปกติแล้วนะครับ โอเคผมขออนุญาตไม่รบกวนเวลาแล้วนะครับนะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมไม่รบกวนแล้วครับสวัสดีครับ